And welcome all as we wait
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำสัปดาห์คู่แมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้เตะกันจริงวันที่ 14 นะครับวันอาทิตย์ที่ 14 เวลา 22:30 น.ครับวันนี้กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 2 ครั้งครับแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 2 ครั้งก็เสมอกันไป 1 นัดครับโดยนัดที่เสมอเนี่ยคือฤดูกาลที่แล้วครับเสมอในบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา0-0 ครับ ในส่วนของอันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่ง 3 นัดมี 4 คะแนนอยู่อันดับ 9 ครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 13 ครับแข่ง 3 นัดมี 3 คะแนนครับ สำหรับ line up ของทั้งคู่ครับเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยแมนซิตี้เนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนนะครับ เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับมาในแผน 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูครับ เป็นดอนนารุมม่าครับ มีแอดนูรี่ด้วยครับ ก็หายจากอาการบาดเจ็บหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในแผน 3-4-3 ครับวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นแซนเนอร์เลเมนครับ กองหน้าเป็นเบนจามินเซสโกซ้ายเป็นบูโน่ขวาเป็นเอมโมครับก็ในส่วนของมาซุกุนย่ากับเมสันเมาส์ครับมีอาการบาดเจ็บก็ไม่ได้ลงนะครับ
Say anything negative about this.
ก็มาดวลหนึบกันครับระหว่างผู้รักษาประตูตัวใหม่ของทั้ง 2 ทีมครับ เซนเนอร์เลเมนกับดอนนารุมม่าครับ เกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจ้าบ้านครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ มาในชุดสีฟ้าส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาในชุดสีแดงครับ บอลมาอยู่ทางขวาที่บ๊อบครับบ๊อบคอสมาโขกลูกนี้ไม่โดนครับยังเป็นบอลของแมนซิตี้โหลดี้ซัดลูกนี้ เอมเบอร์โมโขกมาเบนจามินเซสโกวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ เนื่องจากเมสันเมาส์ก็เจ็บครับ มาทิอุสกุนยาก็ยังบาดเจ็บครับไรเดอร์ครับซัดโค้งลูกนี้เข้ามือของเซนเนเลเมนครับ ก็ทางฝั่งของโออาน่าครับย้ายไปอยู่แท็บซันสปอร์ครับ ก็เซนเลเมนก็เป็นมือหนึ่งครับ บ๊อบจังหวะเอ้าโหไปติดลูกนี้แล้วเดลิกครับแตะทิ้งขึ้นมาเลยครับ ก็จาก line up เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับ ทางแมนซิตี้เนี่ยมีไรอันเชกี้ครับเจ็บยาวเลยครับ น่าจะกลับมาได้เดือนพฤศจิกานู่นเลยครับ เอาจังหวะนี้ครับ รวมไปถึงกลาดิโอซาบินโยด้วยครับหลายตัวเลยครับเอาละครับทางซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาครับแพทริกโดกูครับโดกูช้าไปแล้วครับจังหวะสุดท้ายครับมาเอ้า เราเล่นเร็วจ่ายมาเอมเบอร์โมเซสโกเรียบร้อยครับ1-0ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำแมนเชสเตอร์ครับ1-0ประตูแรกครับของเบนจามินเซสโกครับมาวันนี้ ลงเป็นตัวจริงนะครับ โอ้โห ก็ได้ลงเป็นตัวจริงก่อนเจอซัวเซิร์กเซ่ครับ วันนี้แมนเชสเตอร์เนี่ย ดันบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับขึ้นมาเป็นหน้าต่ำแล้วให้โอกาสคอบบี้เมนูครับ มายืนกลางคู่กับคาเซมิโร่ครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับ แล้ว ไหลมาแล้วจังหวะนี้ซัดโอ้โหเรียบร้อยครับดอนนารุม่าโดนก่อนนะครับโอ้โหหมายเลข99ครับ โอ้โหมาเล่นใน ผืนแผ่นดินอังกฤษครับโอ้โหนัดแรกก็โดนซะเลยครับ ก็ได้ลงครับตัวจริงแน่นอนครับ แทรฟฟอร์ดนี่มี
Manchester City
พลาดหลายครั้งครับ3เกมที่ผ่านมาครับโอ้9นาทีครับแมนยูนำ1-0ครับ ก็เหลือเวลาอีกเยอะครับไรเดอร์ออกทางซ้ายมาครับ มามูส ไรเดอร์มาที่มามูสครับคลอสมาลูกนี้โอ้โห ปีกขวาเนี่ยเป๊ปกาดิราใช้เป็นบ๊อบนะครับ ก็11ตัวเดียวจริงเนี่ยจะคล้ายคลึงกับนัดที่เจอกับ ไบรตันครับ ส่วนแมนยูเนี่ยต้องปรับเยอะเลยเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บ
He's launched himself there.
โยโร่ครับ กองหลัง3ตัวเนี่ยก็เป็นลุกชอโยโร่แล้วก็มาไทเดลิกครับ ทางฝั่งของลิซันโดมาติเนสก็ คาดว่าจะได้กลับมาเล่นช่วงปลายเดือนตุลาคมนู่นเลยครับ
To let this get worse. Well, you can be very hard to read.
ตัวสำรองกองหลังเนี่ยก็ยังมีแฮร์รี่แม็กควายแล้วเป็นจังหวะโขกลุกชอเคลียร์ออกมาครับ ยังไม่พ้นอะไรครับมาทูซูเนสครับ อยู่ได้ให้มาทางบ๊อบครับบ๊อบคลอสมาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้โหหม่งไม่โดนครับ ก็บอลออกหลังไปครับ แซนเดอร์เลเมนครับก็ลงเป็นตัวจริงเกมแรกเลยครับ เจอศึก แมนเชสเตอร์ดาร์บี้เลย ก็อย่างที่บอกไปครับ5เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าสูสีกันครับ ชนะ2แพ้2เสมอ1ทั้งคู่ครับ อันดับตารางคะแนนฤดูกาลนี้แมนซิตี้นี่ออกสตาร์ทไม่ดีครับแพ้2นัดรวด โอ้จังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้1-1ไปเลยครับมามูส โอมามูสครับโอ้โหยิงตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในนาทีที่19เท่านั้นเองครับโอ้โหถือว่ากลับมาไวครับ เป็นจังหวะ cross เข้าไปของบ๊อบครับโอ้แล้วมามูสนี่ชาร์จจากเสา2เรียบร้อยไปเลย ก็เป็นจังหวะลุกชอนี่เถียงกับโดกูกันเลยครับ ไปเป็นคนประกบจังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ มาแล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไม่ให้รอนาน ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็คาดว่า line-up นี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันศูนย์หน้าครับ แต่จริงก็14 กันยายนครับ เป็นวันเสาร์นะฮะ 4 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับก็สามารถรับชมผ่านโมโนแม็ก ได้นะครับ
Focus after scoring,
โยโร่ครับไหลมา
but you still have to take your chances.
อามัดดิยาโร่ครับครอสมาลูกน
And he's going long.
ี้ จอห์นสโตนถึงบอลก่อนครับเราเตะทิ้งออกมา เอ้าเตะมาไม่ดีครับ
Back and they can go.
เบนจามินเซสโกยิงลูกนี้โอ้โห ไม่จ่ายบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ คือไม่ทราบว่าไม่เห็นหรือว่ายังไงครับดูจังหวะนี้ครับนี่ครับบูโน่โล่งๆเลยครับโอ้โหดูครับ โอ้โห วันนี้บูโน่ก็มาเล่นตำแหน่งหมายเลข10ที่เป็นถนัดนะครับ เป็นลูกเตะมุมครับบูโน่โยนมาลูกนี้เอ้าจังหวะนี้ครับเพทริกโดกูพลิกแล้วยังไงโอ้ช้าเกินครับแล้วเป็นแมนเชสเตอร์ได้สวนแล้วครับมาที่บ๊อบครับไหลมาฮาแลนด์ โอ้ยฮาแลนด์โดนเข้า3ครับโอ้โหไม่รอดอ้าวแล้วผู้ตัดสินเป่า ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับ โอ้เป็นจังหวะน่าจะเป็นคาเซมิโร่นะครับ โอ้เมื่อกี้เข้าถึง3คนนี่ครับโอ้โหทั้งลุคชอ โดกูคาเซมิโร่ครับโอ้โห จังหวะนี้ครับ โรดี้ครับจะเตะขึ้นมาครับ โรดี้โยนมาลูกนี้ฮาแลนด์ครับโอ้โหบังได้ดีเลยครับมามูสครับทำชิ่งเอาแล้วเป็นจังหวะฮาแลนด์เรียบร้อยครับโอ้โห แมนซิตี้ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1ครับได้ประตูจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับนาที25ครับโอ้พลิกนำแล้วครับเจ้าบ้านครับ โอ้หลังจากที่โดนนำก่อน ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับโอ้โหมายิงถึง2ประตูรวดครับโอ้เซเนอร์เลเมนนี่โอ้โหเจอของจริงครับ ลีกอังกฤษครับ
It's really crafty business.
ก็สถิติการเซฟเนี่ยมากสุดนะครับ ใน10ลีกใหญ่ครับแต่ที่นี่คือพรีเมียร์ลีกครับโอ้โห ก็ถ้าเทียบชั้นผู้รักษาประตูเนี่ยดอนนารุม่าก็ ชื่อชั้นนี่เหนือกว่าเยอะครับ ผ่านทั้งฟุตบอลโลกผ่านทั้งเวทียุโรปมาหมดแล้วครับ ซานเนเลเมนเนี่ย ยังเล่นอยู่ที่เบลเยียมครับ
Well, they're very much the better team
โอ้ โหดูจังหวะ นี้ครับ 25 นาทีครับ
Peter, and
ยิงกันถึง 3 ประตู
no doubt will be looking to
ครับ เมสซี่นำอยู่
more damage here.
2-1 เอมเบโมออกทางขวามาครับอามัดดิยาโล
Wide.
หยอดมาลูกนี้ติดบล็อกครับ ไรเดอร์เก็บบอลได้ครับแล้วไรเดอร์จ่ายแทงมาฮาแลนด์
To the left.
ออกทางซ้ายที่โอมามามูสครับ มามูสเจอคอบบี้ไมนูกระแทกไปลูกนี้ไม่ฟาวครับ อามัดโดนแล้วครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับโอ้โหฮาแลนด์นี่ไม่วิ่งต่อครับ เป็นบอลทุ่มของแมนยูครับ อามัดดิยาโลทุ่มมา คาเซมิโล มาที่เรนี่โยโรครับมัตไทเดลิกครับไหลมาลูกชอ
Way through the first half,
คืนมาที่เดลิก คาเซมิโลครับ หยอดมาอ้าวถึงบูโน่
Looking.
แล้วยังไงโอ้โหจังหวะนี้
Rodri.
โรดี้ครับออกมาทางซ้ายครับ ไหลมาฮาแลนด์พลิกแล้วยังไงครับโอมามามูสหาช่อง มาที่ไรเดอร์ครับหยอดมาปัดออกไปครับยังเป็นบอลของแมนซิตี้แล้วเบร์นาโดซินวาซัดลูกนี้ครับโอ้โห super save แรกครับ โอ้นี่เป็นช็อตเซฟลูกแรกของเซนเลเมนเลยครับโอ้โห วันนี้ก็ทำงานหนักหน่อยครับ เจอกับ แชมป์พรีเมียร์ลีก4สมัยโอ้โห อย่างแมนซิตี้ครับ ถึงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะทำผลงานได้ไม่ดีครับแต่ว่าชื่อชั้นเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห เป๊ปแกก็กวาดไปเยอะครับแมนซิตี้เอ้าจังหวะนี้
And he's there to cut it out.
ก็ยังไม่เคยมีใครทำได้นะครับพรีเมียร์ลีก4สมัยติดครับแมนซิตี้อ้าวจังหวะนี้ครับหลุดแล้วครับไบรอันเอมเบอร์โมเจอกับดอนนารุม่ายิงไม่เข้าครับโอ้โหดูครับ super save ของดอนนารุม่าครับ โอ้โหหลุดเดี่ยวเข้าไป1-1ครับ
And it's played forward.
โอ้ไบรอันเอมเบอร์โมครับแม่
Has gone.
พลาดโอกาสตีเสมอครับ โอ้นี่ครับประสบการณ์ล้วนๆครับจังหวะ 1-1โอ้เห็นได้ชัดเลยครับผู้รักษาประตูของแมนซิตี้นี่
The pass he's looking for. To come up with a better ball.
ประสบการณ์เหนือกว่าครับ
Idea was
แต่ก็ต้องดูกันยาวๆครับที่นี่พรีเมียร์ลีกครับ
further on.
โยนมาครับบ๊อบครับโขกมา
Shaw
แล้วเป็นไมนูเก็บบอลได้ครับ
out.
โอ้ถือว่าสูสีกันมากๆครับคู่นี้ ก็เปิดกันแรกครับ มาที่บ๊อบครับ
City are leading.
บ๊อบโอ้จังหวะสุดท้ายโดนไมนูครับคืนมา ลุกชอครับ
Shaw.
วันนี้ชอยืนเป็นประการหลัง3ตัว ไมนูไหลมาทางซ้ายโอ้โหแล้วจ่ายมาไม่ได้เปรียบครับจอห์นสโตนครึ่งแรกเหลือ5นาทีครับ
Rodri drives
แมนซิตี้นำอยู่2-1โอ้แล้วจังหวะนี้ครับ
there. It's a free kick.
ไหลโอ้ฟาวเลยครับจังหวะนี้ เวลาเหลือน้อยแล้วครับ5นาทีสุดท้าย มาดูกันครับจังหวะนี้ครับ คาซิมิโร่ฟาวอีกแล้วนะครับ ก็ต้องระวังตัวไว้หน่อยเผื่อโดนใบเหลืองครับ แล้วเป็นฟรีคิกครับโรดี้ครับ โรดี้โยนมา บ๊อบซัดเลยลูกนี้แหมลูกเบาเกินครับเข้ามือของเลเมน เซเลเมนครับ มองที่บอลแล้วเตะขึ้นหน้ามาครับ เซสโก้โขกมาลูกนี้เป็นคาซิมิโร่ถึงบอลก่อนครับ อามัดดิยาโลครับถึงก้นจังหวะนี้ครับเจอกับอานูรี่แล้วครอสมาแหมจังหวะนี้ก็ เข้ามือของดอนนารุม่าครับ แล้วนาทีสุดท้ายครับแมนซิตี้มาอีกแล้วครับบ๊อบ เจอกับลูกชอแล้วชอเสียบล่วงเลยครับ
Slide tackle there.
เอ้าจังหวะนี้จ่ายมาไม่ดีครับ
No, that's not the ball he
ไรเดอร์ครับมาที่มามูส
Ball.
จังหวะสุดท้าย แมนยูเก็บบอลได้ครับ น่าจะเป็น action สุดท้ายจังหวะนี้ครับ โรดี้ cross มาฮาแลนด์มงชงมาแล้วสักไกลูกนี้ super save ครับโอ้โห แม่ นาทีสุดท้ายครับโอ้โหครึ่งแรกนี่ยังจะยิงครับแมนซิตี้ดูจังหวะนี้ก่อนครับ โอ้นี่ต้อง ยกความดีความชอบให้ไรเดอร์เลยครับโอ้โหดู จังหวะสุดท้ายนี่ทั้งเปิดมาแล้วก็ มาซ้ำลูกนี้อีกครับ โอ้โห มาดูเลือกเปิดมุมครับจังหวะนี้ครับ เป็นเบราโดซินวาเล่นสั้นๆครับอนูดี้ อ้าวยังเป็นลูกเตะมุมอยู่ครับ จังหวะนี้ ทดเกินมาแล้ว1นาทีครับ สกอร์นำอยู่2-1ครับเบโดซินวาเปิดมาลูกนี้มามุดโขกชนเสาแล้วซ้ำลูกนี้โอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับ แมนซิตี้ออกนำไปก่อน2-1ครับได้ประตูจากมามูสกับฮาแลนด์ครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ประตูจากเบนจามินเซสโก้ครับ นี่ครับโอ้โหโอกาสยิงนี่แมนซิตี้เหนือกว่าชัดเจนครับ9ยิง9เข้ากรอบ6ครับส่วนแมนยูยิง3เข้ากรอบ3ครับเดี๋ยวมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ ครับชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ครึ่งหลังอีก45นาทีครับที่อิติฮัดสเตเดียม เกมครึ่งหลังเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้างครับ สกอร์ตามหลังอยู่1-2ครับ เอาละครับเบนจามินเซสโก้โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับดอนนารุม่าเตะขึ้นมา ก่อนนัดล่าสุดเนี่ยแมนยูเฉือนเบอร์ลี่ไปได้ 3-2 ครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยแพ้กับไบรตัน 1-2 ก็แมนซิตี้แพ้มา2นัดติดนะครับแพ้สเปอร์ก็แพ้ไบรตันครับ ก็เป็นการเปิดฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดของแมนซิตี้ครับช่วง10ปีที่ผ่านมาครับ เบโรซินวาครับไซก้อยออกมาไรเดอร์เตะอัดขึ้นมาจังหวะนี้คาเซมิโร่ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ให้มาทางซ้ายครับแพทริกโดกู แล้วเป็นโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่สโตน ได้บอลก่อนครับ นูเนส โรดี้ครับแหมวันนี้ฟิตสมบูรณ์
He did well to spot the run.
ได้ลงเป็น
He just didn't get enough behind it.
กองกลางโอ้จังหวะนี้ครับ ลุกชอถึงบอลก่อนครับเตะคืนมาเซนเนอร์เลเมนครับ แหมประเดิมนัดแรก ก็เสีย2ประตูเลยครับ สวยครับจังหวะนี้โดกู ดึงเกมช้านิดนึงครับ ไมนูโอ้โหแรงเกินหรือเปล่าจังหวะนี้เราออกไปเองครับแหม จ่ายจังหวะนี้ไม่ได้เปรียบนะครับสำหรับคอบบี้ไมนูครับ วันนี้ก็ลงมาเล่นแทนตำแหน่งของบูโน่ครับ พอขยับบูโน่ไปเล่น ตรงหน้าต่ำนะครับหมายเลข10ก็ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคอบบี้ไมนูครับ กับตำแหน่ง ที่เจ้าตัวก็อยากจะเล่นครับกองกลาง วันนี้ได้โอกาสครับก็ต้องดูกันต่อไปครับแล้วครับจังหวะนี้เดลิกเตะขึ้นมา
He's just had a momentary
และนี่โยโร่ครับ
slipped
ให้มาที่คาเซมิโร่ ทางขวาเป็นอามัดดิยาโร่ครับ
around him and he failed
เอมเบโมครับไบรอันเอมเบโมเจอกับรีครับ ดาโล อามัดดิโลครับขออภัย ก็ตามตำแหน่งเนี่ยก็จะมีเดโกดาโลนะครับ วอร์มอยู่ข้างสนามด้วย คอบบี้ไมนู สวยครับจังหวะนี้บังดีครับบูโน่ยังไม่เปิดครับ บูโน่เจอกับ
He's got options in the box if he gets
นูเน สโอ้โหแล้วเตะออกไปเองครับโอ้โห
This is exactly the approach they have to take.
แล้ว เปลี่ยนตัวครับ
Hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
เป็นทางฝั่งของ
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปลี่ยนมาสตาอุยครับลงแทนคอบบี้ไมนูครับ แหมในเกมนี้แมนซิตี้เปลี่ยนเชอร์กี้ลงมาเฉยเลยครับ
De Ligt.
ถ้าตามหลักนี่หายเจ็บเดือนตุลา
It's been drilled forward.
เลยครับ
The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
จังหวะนี้ครับ อ้าวเป็นเชสโก้ครับถึงบอลก่อนโอ้โหแล้วจังหวะอ้าวจังหวะเตะอัดมา
Just the goalkeeper to beat. That's just an example of
ยังดีนะโอ้ โห
overcommitting, and they're fortunate for the quality
เข้าทางของมาทูสนูเนสแล้วเขี่ยวมาได้
of the intervention.
แล้วเป็นแมนยูได้ครับ มาทูสมาแล้วครับ
Good ball, it's found its target.
เป็นโอ้โห เบนจามินเซสโก้ครับจังหวะสุดท้าย
Just did a brilliant job there. It was one of those all-or-nothing commitments, and he came up trumps.
ก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับโอ้ โห ก็ เล่นดีแค่10 นาทีแรกครับแมนยูที่เหลือนี่เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านหมดเลยครับ
That's nice. And it's Bernardo Silva.
เบโรซินวาครับ หาช่องจังหวะนี้เอาแล้วไปฟาวหน้ากรอบโอ้โห แล้วจังหวะนี้นี่ใกล้มากครับ
There and do nothing
โอ้คาเซมิโร่
try to score obviously.
ไปฟาวใส่เบราโดซินวาวันนี้คาเซมิโร่นี่ตัดเกม
Well, you might think he got off lightly.
แล้วเสียฟาวบ่อยมากครับ
It is just a verbal warning.
ดูครับความคล่องของเบราโดซินวาแล้วโอ้โหแล้วว่าฟาวระยะตรงนี้ครับ คือถ้ายิงดีๆนี่คือมีโอกาสเป็นประตูที่3ได้เลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันครับ เป็นโอ้โหแล้วเป็นเบราโดซินวาครับไม่มีตัวหลอกด้วย แล้วสัตว์ลูกนี้ติดกำแพงซ้ำอีกทีนึงก็ยังไม่ผ่านครับ เมื่อสักครู่นี้เอาอามัดออกนะครับส่งดาโลลงมาครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ก็เดโกดาโลก็มาวอร์มข้างสนามแล้วครับ ดูภาพช้ากันอีกทีนึงครับ เราสัตว์ลูกนี้ดูจังหวะเปิดเข้ามาครับนี่ครับจังหวะสุดท้ายนี่ไปติด มัตทาเดลิกครับแต่มุมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ70 นาทีแล้วครับ ครึ่งทางของครึ่งหลังแล้ว ซินวาโยนมาหาแล่นโขกชงมาจังหวะนี้ล้ำหรือเปล่าครับไม่ล้ำครับ
Bernardo Silva delivers.
อ๋อมีมาสลาอุยครับยืนห้อยอยู่ตัวสุดท้าย โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เล่นไม่ดีเลยครับ
Casemiro.
จังหวะคลองบอลและจ่ายบอลเข้าไปทำประตูนี่ยังทำได้ไม่ดีพอครับ
Hoists it forward. Mazraoui.
จังหวะนี้ บูโน่อ้าวดอกูครับถึงบอลก่อนเบนจามินเซสโกแล้วดอกูยังไงครับจังหวะสุดท้ายไม่ได้อ้าว เซสโกโอ้โหดูจังหวะสุดท้ายเซสโกก็ช้าเกินไปอีกแล้วครับ โอ้โหเอเบโมนี่คือปาดเข้ามาให้แล้วครับ โอ้หลายต่อหลายครั้งแล้วครับเบนจามินเซสโกเกมนี้ก็ทำได้ไม่ดีแล้วเตะออกไปอ้าวโอ้โห จังหวะสุดท้ายครับรูเบนดิอาสนี่ เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ เอานาธานาเก้ลงมานะครับสำหรับแมนซิตี้ มาสลาอุยเอาเตะไม่ดีแล้วบ๊อบตัดเกมเลยครับโอ้โหจังหวะนี้แมนซิตี้ขึ้นมาครับฮาแลนด์โอ้โหแล้วกองหลังแมนยู 4-5 ตัวครับ จ่ายไปที่บ๊อบครับ บ๊อบดิดส้นมาอาเก้ครับ อาเก้วนมาแล้วโอ้โหยังได้อยู่ครับเชกี้ ให้มาที่บ๊อบครับมามุสทางซ้ายนาธานอาเก้ครับ อาเก้เตะโอ้โหจังหวะนี้แล้วแมนซิตี้ได้ครับ เป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จังหวะนี่ครับโอ้โหเดียโก้ดาโลก็เข้าพรวดพลาดครับ เสียบอลเลยครับจังหวะนี้แล้วเป็นฟรีคิกครับ เอานูเนสออกครับส่งเลวิสลงมาครับ อุ้ยจังหวะเตะสกัดแล้วอาเก้โขกมาเบราโดซินวาครับจังหวะนี้10 นาทีสุดท้ายครับ แมนซิตี้นำอยู่2-1แล้วครับแมนยูได้สวนมาลูกนี้ครับ ทางด้านหน้ามีเบนจามินเซสโกอยู่ครับโอ้ยังไม่จ่ายนะครับ แล้วดาโลยังไงครับโอ้จังหวะสุดท้ายช้าเกินครับ โอ้โห หลายต่อหลายครั้งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็บุกขึ้นมาแล้ว ไม่ได้จบด้วยการยิงประตูครับ ดูจังหวะนี้ก่อนครับ แจมาจังหวะนี้มัสลาวีตอกส้นมาเอมเบอร์โมเปิดมายังติดบล็อกอยู่ครับ แล้วเป็นมามูสครับเคลียร์มาด้านขวาเป็นบอฟ มาที่เบโรซินวาครับ เราเป็นฮาแลนด์โดนเสียบลูกนี้โอ้โหล่วงไปเลยครับ โอ้โหน่าจะใบเหลืองนะครับจังหวะนี้โอ้ไม่โดนครับ5 นาทีสุดท้ายครับ แมนซิตี้นำอยู่2-1ครับ โอ้โห ล่วงไปเลยครับจังหวะนี้5 เกมของ แมนยูนี่เจอโหดๆทั้งนั้นเลยครับเราปั่นโค้งเรียบร้อยครับ3-1ครับแบร์นาโดซินวาครับโอ้โหฝังไปเลยครับ แมนซิตี้3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1ครับโอ้โห วันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ โอกาสเข้าทำเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยแมนซิตี้ทำได้ดีกว่าตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะตีเสมอหลายครั้งนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้ครับ จังหวะหลายๆครั้งของเอเวอร์โมดุดเดี่ยวก็ยิงติดดอนนารุม่าครับส่วนเซสโก้นี่ก็มีโอกาสหลายครั้งแต่ว่า ทำไม่ได้เองครับ โอ้แล้วดูปั่นฟรีคิกสุดสวยลูกนี้ของเบร์นาโดซินวาครับกัปตันทีมครับ3-1ไปแล้วครับแมนซิตี้ขึ้นนำ
The City take a 2-goal
เดลิกครับ
and are looking good for the win.
ให้มา ที่ มัสดาวี
De Ligt.
แมนเต็ดก็ไม่พร้อมด้วยครับตัวลูกนี่ขายไป2ตัวเลยครับ
Minutes left. Back into the middle.
ทั้งเมสันเมาส์กับ
Casemiro tries to get it forward quickly.
มาทุสคุนย่า
The ball's come loose and the chase is on.
โอ้แล้ว
Ake did well to emerge from the wall.
อาโมริมไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับอ๋อเปลี่ยนมาแล้วนะครับส่งโอบี้มาตินลงมาครับ
Contest.
แล้วเดลิกยังไงครับโอ้มงสกัดออกมาครับเป็นบอลทุ่มของแมนซิตี้ครับ เบโดซินวาครับ
Silva.
โอ้จังหวะนี้เสียบอีกแล้วครับเอมเบอร์โม
Ball's come out.
มาที่บูโน่ครับ
That's one way of trying to
เซส โก้ยังอยู่ครับมาสตาวี
Few who could follow that example.
มาที่วีมาติน บูโน่มาสตาวีครับ มาที่เอมเบอร์โมอีกทีนึงครับไบรอันเอมเบอร์โมซัดลูกนี้แล้วยังไงครับยังไม่ออก นาธานาเก้ไหลมาที่จอห์นสโตนครับทด3นาทีครับผ่านไปแล้ว2นาทีเอ้าแล้วสโตนเตะทิ้งไปเลยครับเอาชัวร์ไปก่อนครับ โอกาสสุดท้ายของแมนยูครับจะยิงตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าครับโอ้แล้วเตะมาลูกนี้ไม่รู้กันเลยครับโอ้โห มาสลาอุยครับแม่ทำบอลเสียไปเลยครับ โอ้จบสกอร์นี้ก็ตามคาดครับ แล้วผู้ตัดสินเต่าจบเกมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้3-1ครับ ก็ได้ประตูสุดสวยจากมามูสฮาแลนด์แล้วก็เบราโดซินวาครับ
Truly outstanding comeback.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่ 9 ครับจากเบนจามินเซสโกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเกมของแมนซิตี้ทั้งหมดเลยครับก็ถือว่า
Nothing else would do. These games are always tough.
วันนี้ก็ทำได้ไม่ดีพอครับ แต่แมนซิตี้ก็
It's not always about form, it's not always about
สามารถเก็บ 3 แต้มได้ครับหลังจากที่แพ้มา ถึง 2 เกมติด
style, it's about pride, and they showed loads of that.
ก็ทำให้คะแนนตอนนี้ครับ
Spot on today.
ทางฝั่งของ แมนซิตี้เนี่ยก็เก็บได้อีก 3 คะแนนเป็น 6 คะแนนครับ
Thank Jim Beglin alongside me
ก็แซงแมน ยูขึ้นมา อยู่โซนบนแล้วครับ
and to wish you all a very good evening.
ดูโอกาสเข้าทำครับเป็นแมนซิตี้ 12 ครั้งเข้ากรอบ 8 ครั้งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิง 4 เข้ากรอบ 3 ก็ถือว่าวันนี้แมนซิตี้ทำได้ดีกว่าครับสำหรับ Man of the Match เกมนี้เป็นเบราโดซินวาครับ 8.5 เรตติ้งครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ